ช่วงนี้เป็นเหมือนกันไหมคะ ไม่ว่าเราจะเลื่อนหน้าฟีด TikTok Facebook หรือว่า Instagram เนี่ย ตอนนี้ก็จะเจอแต่คนที่ชงมัทฉะกิน ไม่ว่าจะเป็นมัทฉะผสมน้ำมะพร้าว มัทฉะผสมน้ำเปล่า หรือว่ามัทฉะผสมนม กระแสมัทฉะตอนนี้fever มากๆเลยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าการที่เราดื่มมัทฉะทุกวันเนี่ย มันทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคโลหิตจางนะคะ เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับมัทฉะกันก่อน มัทฉะเนี่ยก็คือใบชาเขียวที่ทำการบดให้เป็นผงละเอียด ซึ่งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารโพลีฟีนอล เช่นแคทซีน ซึ่งมีประโยชน์มากมายนะคะ หลายด้าน แต่ว่าสิ่งที่เราพึงจะระวังเนี่ย ก็คือสารเนี้ยมันสามารถยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็ก ซึ่งพบมากในธัญพืช ผักเขียว ผักใบเขียวนะคะ เราไม่ควรที่จะทานมัทฉะกับมื้ออาหารหลัก โดยเฉพาะมื้ออาหารที่มีสารอาหารจากพืชนะคะ ก็มันจะไปยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็กของเรา ถ้าสมมุติเราทำวนๆอย่างเงี้ย ในผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโลหิตจางอยู่แล้ว ก็มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถดูดซึมธาตุเหล็กได้เพิ่มขึ้น ทำให้เรามีภาวะที่จะเสี่ยงเป็นโลหิตจางในการขาดธาตุเหล็กมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะคะสำหรับคนที่มีภาวะโภชนาการปกติ ก็คือเราจะไม่เป็นภาวะเสี่ยงโลหิตจางในทันทีนะคะ เพราะว่าเรามีสำรองธาตุเหล็กไว้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติเรากินไปเรื่อยๆ แล้วกินกับมื้ออาหารไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ร่างกายก็จะทำการดูดซึมธาตุเหล็กได้น้อยลง ก็ไม่ควรที่จะดื่มพร้อมกับมื้ออาหาร สิ่งที่เราสามารถเลี่ยงได้ อันดับแรกเลยก็คือ 1 ไม่ควรกินพร้อมมื้ออาหาร ควรที่จะกินหลังมื้ออาหารอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะคะ 2 ก็คือถ้าสมมติเราต้องกินกับมื้ออาหารเนี่ย เราควรที่จะกินกับผลไม้ ไอ้พวกที่เป็นวิตามินซีนะคะ เพราะวิตามินซีนี่ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก แล้วก็ 3 เราควรที่จะดื่มให้เป็นเวลา แล้วก็ดื่มพอประมาณ ดื่มหลังอาหาร 1-2 ชั่วโมง แล้วก็ปริมาณในที่เหมาะสมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ให้สมดุลกันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติร่างกายเราเนี่ย เราต้องควรจะสังเกตตัวเองเนาะ ถ้าสมมติร่างกายเรามีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียง่าย หรือว่าเวียนหัว เราควรที่จะไปตรวจฮีโมโกลบิน ตรวจธาตุเหล็กในร่างกายนะคะ ว่าเสี่ยงไหม เรากินมัทฉะบ่อยเนี่ย เราเสี่ยงไหม สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ มัทฉะเนี่ยมีประโยชน์ แล้วก็มีความสุขในการที่เราได้กินนะคะ เราควรที่จะรู้เวลารู้ปริมาณในการกิน จะทำให้การดื่มมัทฉะเนี่ยมีความสุขมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ